สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุบูสุคนนะครับ ทั้งไทยและต่างประเทศเนาะ มื้อนี้พบกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบสองนะครับธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พี่น้อง มื้อนี้เข้ามาเวียกเข้ามาธุระอยู่ในเมืองอุบลนะครับพี่น้อง ก็เลย <coughs> อัดคลิปอยู่ในรถดีกว่าครับพี่น้องมันเงียบดีนะครับข้างนอกมันก็เสียง เสียงอือซ่าเนาะจอดรถอยู่ข้างทางอัดคลิปนะครับพอดีมันสิ ห้าโมงแล้วนะครับ ก็สิลงคลิปหกโมงเนาะเพราะว่ามันมันบ่มีเวลาแล้วเนาะเพราะว่าเฮ็ดธุระหัวก็แล้วนะครับพี่น้อง ก็สืบเนื่องจากอ่า คลิปเมื่อที่ลงเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับเครื่องผสมปูนนะครับ ที่ไปเบิ่งเครื่องผสมปูนอยู่อ่า อยู่ห้างนะครับอยู่ ไทยวัสดุกับโฮมฮับอุบลนะครับ ก็เลยนะครับสิมาแจ้งข่าวพี่น้องนะครับกับเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่เพิ่นคอมเมนต์แนะนำมากะ อ่าผมก็ได้อ่านเบิดสู่คอมเมนต์นะครับขอบขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกๆอ่าคำแนะนำนะครับ ที่ให้ ที่ให้มานะครับผมก็ได้อ่านทุกๆเมนต์นะครับ แล้วก็อ่า ถามกับคุณน้าคุณน้าใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นสิ support เครื่อง ผสมปูนนั่นแหละครับให้กับบ่าวสุก นะครับ แล้วก็ถามบ่าวสุกวางยาน่ะนะครับพี่น้อง บ่าวสุกว่าบ่เอาดอกมันยุ่งยากเพิ่นว่า มันมันก็สิพอกระเทินนำล่ะครับพี่น้องมันก็เหลืออยู่ บ่จักมื้อนะครับเหลือแค่ อ่าแค่ อ่างบประมาณของทางทีมงานเพิ่นเนาะมันก็ สี่ห้าหมื่น มันก็สิแบบว่า สี่ห้าหมื่นบ่วะแม่นบ่เนาะ ถึงบ่เนาะ บ่แน่ใจนะครับก็เหลือแต่งบจากทีมงานกับ เอฟ ซี เพิ่นน่ะเนาะ ที่เพิ่นสนับสนุนกัน เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็พักเนาะ รู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดเครื่องมือนะครับแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็พัก แล้วก็สิต่อสิสั่ง สิสั่งงบประมาณของทีมงานแล้วก็ของ เอฟ ซี เพิ่นนะครับ แล้วก็ อ่าคุยกับทางนายใหญ่ใจดีเพิ่นก็บอกว่าโอเค ให้เอาเงินเนี่ยที่เพิ่นสิให้น่ะไปซื้ออิฐหินปูนทราย อิฐ โอ้ยหินปูนทรายดีกว่านะครับ ดี คันซื้อเครื่องโม่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องก็ ที่เอาสิเอาเงินนะครับ ที่น้าเพิ่นสิให้นะน้าใหญ่ใจดีเพิ่นสิเพิ่นสิอ่าส่งให้นะครับ ไปซื้อหินปูนทรายดีกว่านะครับ ที่สิมาเครื่องซื้อเครื่องโม่ถ้าซื้อเครื่องเอ่อผสมปูนนะครับ มันก็สิอ่า มันก็สิแบบว่าพอกระเทินนะพี่น้อง ถึงว่าปีใหม่มันก็สิใช้อันใช้อยู่ก็ตามแต่ว่าเครื่องผสม ได้ทีละสอบนะพี่น้อง มันก็มันก็พอกระเทินน่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ อ่า เครื่องเครื่องไม่ได้ตอบโจทย์ที่เอาสิเอามาเฮ็ดอ่าถนนคอนกรีตเนาะมันเป็นแบบเฮ็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เครื่องผสมปูนมันผสมได้ทีละสอบเนาะผมมานั่งคิดเบิ่งแล้วก็ประกอบกับ ความคิดเห็น เอฟ ซี นะครับ ที่เพิ่นคอมเมนต์มาในคลิปนะครับ ก็ว่า มันมันบ่คุ้มนะครับ มันอาจสิพังก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเครื่องมันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านำพี่น้อง มันก็สิแบบว่าบ่ได้บ่ตอบโจทย์นั่นแหละบ่ได้เลยแหละ ก็เลยป้าเพิ่นก็เลยโทรมาคุยแล้วล่ะนะครับ คุยแล้วนะครับ ว่าป้าเพิ่นก็อ่านคอมเมนต์ในคอมเมนต์ผมนำเนาะครับว่า เออ ป้าก็ว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็ว่า เอาเงินที่ป้าให้น่ะ เอาไปสมทบทุนนำเพิ่นซะนำกับบ่าวสุกอีกซะนะครับ แล้วก็อ่าให้เพิ่นไปสมทบทุนกับเงินเงินเงินที่ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นรวบรวมของ เอฟ ซี บ่าวสุกกับทีมงานเพิ่นนะครับ ไปสมทบกันอีกซะ แล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับ ไว้ใช้เฮ็ดแนวกินนะครับ สู่เขาเจ้ากินยามแล้วนะครับ ป้าเพิ่นก็บอกว่าให้ผมเนี่ยอ่าจัดสรรเลยว่าสิเฮ็ดหยังนะครับ ตอนแรกผมก็บอกว่าผมสิเฮ็ดข้าวปุ้นบ่ป้าเพิ่นก็เลยว่าเอาจั่งซี้เจ้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระซะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่เจ้า ที่เจ้าเคยเฮ็ดอยู่เรือนบ่าวดอนน่ะ ผมก็มีความคิดอยู่แล้วล่ะครับ พอดีว่า อ่าสิเอาโทรศัพท์ไปส่งบ่าวสุกนะครับบ่าวสุกเพิ่นสิให้เอาโทรศัพท์ไปส่งเพิ่นเนาะเพิ่นสิเติมน้ำมันให้นะครับ ผมก็ว่าเออเดี๋ยวความคิดตอนแรกอะเออผมก็สิว่าเฮ็ดสิเฮ็ดขนมจีนนะครับ แจกเงินละถุงละถุงนะครับ มันอาจจะงบผมอาจจะน้อยแต่ว่าก็อยากก็อยากก็อยากแบ่งปันเนาะก็อยากเอาให้นะครับตั้งแต่ตอนแรกผมคิดไว้แหละสิซื้อเครื่องไปแต่ไทยเนี่ยไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น อยู่เฮือนบ่าวสุกเลยไปแจกเขาเจ้าเฮือนละถุงละถุงละสุดละสุดน่ะ ความคิดผมตอนแรกน่ะ ผมก็เลยเว้าให้ป้าฟังแหละป้าเอ้ยน้าฟังแหละน้าเพิ่นก็เลยว่าเจ้าก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ติเพิ่นว่าที่เจ้าเคยเฮ็ดให้เขาเจ้ากินอยู่เฮือนบ่าวดอนน่ะเฮ็ด ป้าเพิ่นก็ว่ามันเป็นตาแซ่บนะครับ เฮ็ดแจกเขาเจ้าซะเพิ่นว่า เดี๋ยวป้าสิให้ทุนนำเพิ่นว่าสิออกสิซอยนำสิเฮ็ดบุญนำเพิ่นว่า นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเป็นการแบบว่าเออเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังหลายคนนะครับก็อ่าแนะนำมาหลายความคิดเห็นนะครับบ่ว่าจะเป็นเครื่องอยู่ลาวก็มีมันน่าสิมีนะเครื่องเซาแบบนี้ใหญ่น่ะมันน่าจะมีล่ะครับพี่น้องแล้วก็แต่ว่าแบบว่ามันก็สิหายากแหน่จักหน่อยเพราะว่าเขาเจ้าก็สิใช้นำนั่นแหละเพราะว่าอ่าพวกสมมุติว่าพวกรับเหมาเฮ็ดเฮ็ดเรือนจั่งซี้เฮ็ดเรือนก่อจั่งซี้เขาเขาน่าสิมีอยู่แล้วล่ะเรือนก่อใหญ่ใหญ่อะนะครับแต่ว่าเขาก็สิใช้งานคันเช่ามันก็แพงคือว่าล่ะมื้อละห้าร้อยถ้าเพมาก็ต้องซ่อมให้เขาจั่งซี้นะครับมันก็เลยแบบว่าเอ้อผมผมก็มองว่าเครื่องเครื่องเครื่องละหมื่นกว่าบาทผสมได้เทื่อละสอบนี่มันบ่สู้แรงไทบ้านดอกถึงสิเมื่อยแหน่มันก็มันก็ไวกว่านะครับพี่น้องด้วยด้วยที่ว่ามันก็สิบ่ปานใดเพราะว่าหลายคนนะครับไทบ้านมันหลายคนมันก็สิแบบว่าได้ไวกว่าอันผสมเทื่อละสอบเนาะอีกอย่างหนึ่งมันเป็นไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้ามันก็สิบ่ได้บ่ได้หลายนะพี่น้องแบบว่าหลายเที่ยวหลายที่นะมันพอกระเทินน่ะพี่น้องเอาซื่อๆซะแต่ว่าแม่ผมก็บอกว่าเอ้ยอยู่ไทยมันก็มีเด้แบบแบบมือสองนะครับแบบมือสองที่เขาเจ้าอ่าที่เขาเจ้าขายนะครับแต่ว่ามันหันเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าใส่กับอ่าจักรรถไถนะพี่น้องใส่สายพานนะอ่าใส่ใส่สายพานรถไถนะครับใส่รถจักรรถไถน่ะในการในการเป็นโตเป็นมอเตอร์ปั่นเนาะอันนั้นก็มีอยู่ไทยนะครับอยู่ไทยส่วนมากเขาเจ้าใส่แบบนี้แหละรับเหมาเฮ็ดนำหมู่บ้านอิหยังจั่งซี้นะครับเขาเจ้าก็ใส่แบบนี้กันทั้งนั้นแหละพอผมก็เคยใส่แบบนี้เนาะมันก็อันใหญ่เติบเด้ครับพี่น้องอันแบบนี้เนาะอยู่บ้านผมก็ใส่แบบนี้ครับตอนนี้แต่ว่าด้วยว่าที่ว่าแบบว่าอยู่แถวผมมันก็สิหายากในจักหน่อยล่ะพี่น้องก็เลยตัดสินใจว่าบ่เอาบ่เอาดีกว่าบ่เอาเนี่ยบ่เอาไอ้เครื่องผสมน่ะบ่าวสุก็ว่าบ่เอาดอกเอาแฮงไทบ้านล่ะเอาเงินสิซื้อส่วนนั้นน่ะเอามาซื้อปูอ่าปูนซื้อทรายซื้อหินซะมันก็สิได้ตื้มกันไปห้าเมตรสิบเมตรนั่นล่ะครับเนาะพี่น้องผมก็อ่านทุกๆคอมเมนต์อ่านทุกๆอ่าทุกๆความคิดเห็นล่ะพี่น้องหลายความคิดเห็นก็เป็นความคิดเห็นที่ดีนะครับก็ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับที่ให้คำแนะนำมาดีๆนะครับ สำหรับบางคอมเมนต์ก็อ่านนะครับ ที่มันบ่ บ่ บ่ดีก็อ่านนะครับบ่ดีก็อ่านคือกันก็ขอบคุณเพิ่นที่เข้ามาเบิ่งนะครับก็ขอบคุณอย่างน้อยมันก็เป็นวิวหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้สนใจในความคิดเห็นที่ มันบ่โอเคสำหรับเรานะครับเราก็เลือกเสพที่ความคิดเห็นที่ดีและเป็นประโยชน์นะครับ พี่น้อง อย่างน้อยเราก็ขอบคุณเพิ่นล่ะครับ ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเรานะครับ ถึงว่าสิมาเข้ามาเบิ่งแวบๆแล้วก็สิมาพิมพ์ แบบบ่ดีก็สร้างนะครับ ก็ยังถือว่า เพิ่นก็สร้างประโยชน์ให้กับเราอยู่ก็ยังอย่างน้อยก็ได้เป็นวิวหนึ่งล่ะครับ พี่น้อง <laughs> เว้านัวหัวม่วนไปซั่นล่ะพี่น้อง ก็นั่นล่ะ ก็เลยเอามาอยากมา เอาอ่าสรุปแล้วสั้นๆก็คือบ่เอาล่ะครับ เครื่องเครื่องผสมปูนนี่เนาะ แต่ว่าก็สิ แบ่งเงินของน้าใหญ่ใจดีนะครับ เอาไปสมทบทุนซื้อ ปูนซื้อทรายซื้อหินนะครับ มาให้ เพิ่มเติมให้ กับบ้านต่างหลางเนาะแล้วก็สิเอาเงินส่วนหนึ่งนะครับ ไป เฮ็ดซื้อแนวกินนะครับเลี้ยงเพิ่นยามแล้วนะครับพูดแหละมือผมข้ามไปพุ่นละพี่น้องผมก็สิซื้อ ไปตะไทยพี่ละด้วยวัตถุดิบหลายๆอย่างนะครับ ที่ เสียก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ พี่น้อง ที่คิดไว้นะครับ สิซื้อใส่ถังน้ำแข็ง ไปตะไทยพี่ละแบบว่า บ่ต้องไปยุ่งยากแวะซื้ออยู่ปากเซนะครับ ซื้ออย่างน้อยซื้อวัตถุดิบตะไทยไปมันก็แบบว่าได้ราคา บางอย่างมันก็ได้ราคาดีนะครับ แล้วก็ อ่าสดกว่านะครับ พี่น้องสดกว่าสะอาดกว่านั่นแหละ แล้วก็บักมะระนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ผักมันก็ถูกเนาะยามหนาวอยู่ไทยนะครับ พี่น้อง บ่ได้ว่าของของอยู่ลาวบ่สะอาดเด้พี่น้องแบบว่า <laughs> มันก็อ่าเราซื้ออยู่ห้างเนาะพี่น้องมันก็ ธรรมดาเกรดเกรดอยู่ห้างมันก็สิเป็นเกรดที่มาตรฐานมาตรฐานกว่า ก็อยู่ตลาดสดนะครับบ่ว่าจะเป็นอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างต่างๆที่นะครับ อันอันอันนี้ก็ว่าบ่ได้มีเจตนาที่สิเว้าแบบอันนี้เด้อพี่น้อง นั่นล่ะก็เลยสิว่าสิซื้อแท่น้ำถังน้ำแข็งไปแล้วเรียบร้อยโลดนะครับบ่ต้องไป สอสนนะครับ อีกเที่ยหนึ่งอยู่อีกเทื่อหนึ่งอยู่ลาวนะครับ ซื้อไปแล้วก็ออกไปเลยนะครับ ไปบันตังหลังเลยนะครับไหนๆแล้วบ่าวสุกเพิ่นก็สิหาโทรศัพท์ไปส่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ต่างไปเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดบุญนำสานะครับพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบว่า แนวกินให้เพิ่นแบบว่าเมื่อยๆมาแล้วได้กิน ของแซ่บๆนะครับก็สิคือสิมีแฮงนะครับพี่น้องแม่นบ่ ก็ สิ่งที่แบบว่าเขาเจ้า อาจจะเคยกินเป็นบางคนเนาะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอยู่อยู่ทาง มันต่างหากแต่ว่าผมก็สิบ่ได้ใช้เส้นของลาวนะครับ ผมสิซื้อเส้นอิหยังไปตาไทยเบิดนะครับ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไปไปตาไทยไปไปเฮ็ดอยู่พู้นไปปรุงอย่างเดียวนะครับอยู่พู้น หลายคนก็อาจสิบ่ทันได้เคยกินนะครับอยู่พู้นมันก็ คือสิเป็นสิ่งแปลกใหม่ของเขาเจ้าบางคนนะครับบางคนเขาเจ้าก็เคยกินแล้วนะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับโดนๆเทื่อได้กินอาหารแปลกใหม่เนาะ เฮ็ดเวียกเหนื่อยแล้วนะครับแต่ว่า ก็เบิ่งก่อนครับว่างบประมาณสิส่ำใดว่าสิซื้อได้ส่ำใดเนาะ แล้วก็ อ่า ผมก็ต้องมาจัดอีกว่ามันสิซื้อเส้นได้ส่ำใดซื้อไก่ซื้อนั่นซื้อนี่ได้ส่ำใดเนาะ ด้วยวัตถุดิบนะครับแต่ว่า อ่าผมคิดว่า ถ้า ถ้าสามพันนี่ก็คือ ได้เรือนละถุงก๋วยเตี๋ยวเรือนละถุงนี่ก็ดี ถุงใหญ่ๆเนี่ยก็ดีใจแล้วเด้พี่น้อง คือผมว่าสิเฮ็ดแบบว่า ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่มะระน่ะแต่ว่าไปเฮ็ดเป็นโครงนะครับโครงไก่มันมันถูกเนาะอยู่บ้านเราน่ะ แบบว่า โครงหนึ่งผมเห็นเขาเจ้าขาย โครงโครงไก่ ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่น่ะ ชุดละห้าสิบบาทเด้พี่น้องอยู่บ้านเราน่ะ โครงไก่ต้นทุนมันกิโลละเท่าใดวะกิโลละซาวบาทมั้ง มันก็ได้แทะได้ซี้นได้หนังได้เนื้อพู้นเดะโครงไก่อยู่บ้านเราเนาะ เอาไปตุ๋นเป็นโครงเป็นหม้อใหญ่ๆนะครับพี่น้องผมคิดไว้นะ ถ้าเกิดว่าเออถ้า ถ้าทุนหลายก็สิ เฮ็ดเป็น ซื้อเป็นน่องดีกว่านะครับแล้วก็เป็น อ่าตีนไก่นะครับไปตุ๋นให้มันเปื่อยๆนะครับถ้าทุนน้อยก็สิ ซื้อเป็นโครงไก่ล่ะครับให้เรือนละโครงละโครงนะครับ ไปตุ๋นเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะนั่นล่ะพี่น้องว่าจั่งใดครับผมก็ว่าเออมัน ห้าสิบเรือนห้าสิบหลังคาเรือนนะครับก็ นับไปเลยห้าห้าสิบห้าสิบโครงบวกลบอีก สิบโครงนะครับ นอกนั้นก็ไปซื้อเส้นไปซื้อผักไปซื้อหยังเครื่องตุ๋นเนาะ มันก็สิได้โอเคเดะผมว่า ถ้าเกิดว่างบหลายก็สิซื้อเป็น น่องรึว่าสะโพกดีกว่านะครับเออให้เขาเจ้าแบบว่าได้กินดีๆ แต่ว่าโครงสำหรับผมก็ว่าโอเคนะพี่น้อง เอามากินกับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเป็นเกาเหลาเนาะมากินกับข้าวเจ้านะพี่น้อง นี่แหละที่คิดไว้กับประมาณนี้แหละครับพี่น้องที่สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะหรือว่าพี่น้อง แนะนำมากอะ ก็แนะนำมาก็ได้ครับ ว่าสิเฮ็ดแบบในเวใดแต่ว่าที่แน่ๆก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ล่ะป้าเพิ่นสิ อ่า เอ้ย ทางน้าใหญ่ใจดีเพิ่นก็สิสนับสนุนมานำเนาะครับ ผมก็สิจกเงินเจ้าของนำนะครับ เพื่อซื้อเพื่อเฮ็ดอันนี้เนาะ ก็พอต่างเอาโทรศัพท์ไปส่งบ่าวสุกแล้วก็ได้คอนเทนต์นู่นนี่นั่นนำครับ พี่น้องได้ถ่ายคลิปนำนะครับก็บ่ว่ากันนะครับ พี่น้อง ก็อย่างน้อยเฮาก็ได้ให้นะครับอย่างน้อยเฮาก็ได้ให้ได้ ได้มีหยังที่แบบ อ่าแชร์นะครับ แบ่งปันนะครับ อาจสิบ่บ่หลายนะครับ แต่ว่ามันก็ตามกำลังเฮาเฮาแบ่งปันส่ำนี้นะครับ พี่น้อง แล้วพี่น้องก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ไว้ในโอกาสนี้นะครับบ่ได้ซื้อเลยเด้อเครื่องโม่พี่น้อง อ่า เอาเป็นเอาเงินสิซื้อเครื่องเครื่องผสมน่ะ ไปซื้อ ไปสมทบเพิ่นอีก ดีกว่านะครับ สมทบซื้อปูนซื้อซื้อหินซื้อทรายนะครับ ดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ไว้ณโอกาสนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆอ่า อ่าวิวนะครับ ทุกๆ Subscribe นะครับ ทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ขาประจำทุกๆ ทุกๆคนนะครับสิบ่มีว่าจะคนดอกที่เพิ่นคอมเมนต์มาก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับ เพิ่นก็เบิ่งให้ ทุกๆอันหลายคนที่บ่ได้คอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย